ไกล่เกลี่ยกันบ้างหรือยังอะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีการไกล่เกลี่ยนะครับทาง คุณปูเนี่ยเสนอจะจ่าย1,400,000 นะครับทางเราเนี่ยก็ ลดเขาเหลือเท่าไหร่นะ
1.6 ล้านค่ะ
1.8 ล้านก่อน 1.8 ล้านแล้วก็ต่อรองมาเหลือประมาณ1.6
ตอนแรกของเราใช่
ล้าน ก็ยังไม่จบ เกือบจบแล้วนี้รอท่านผู้กำกับ คุยอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เรื่องตัวเลขนะ
อืม
ว่าเขาจะจ่ายเราที่1.4 ล้านแล้วก็เราอยากจะเอา1.6 ล้าน นะครับอันนี้เรื่องแรกนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็จะมาชี้แจงเรื่องตะกี้ที่พี่ประมาณทนายประมาณนะ แหละครับแล้วก็คุณปูกับคุณหานมาพูดเนี่ยคือเรื่องแรกเนี่ยสัญญากู้ยืมเงินเนี่ย2 มีนาคม 67เนี่ยนะครับเป็นการกู้เงิน2 ล้านบาท นะครับนะ2 ล้านบาทตามนี้เลย นะ2 ล้านบาทและมีการคิดดอกเบี้ยกันในอัตราร้อยละ15ต่อปีไม่ใช่ร้อยละเท่าไหร่นะกิ๊กบอกพันเท่าไหร่
1,800
1,800อะไรไม่ใช่นะ อันนั้นพี่ประมาณแกอาจจะจำคดีผิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะอันนี้แค่ร้อยละ15ต่อปีเท่านั้นเนี่ยครับเขียนชัดเจน นะฮะ ร้อยละ15ต่อปีนะ พี่ประมาณแกบอกแกคิดเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหม
เหมือนฝั่งนั้นเขาคำนวณจากเงินดอกที่
Statement
statement นะคะเขาจาก statement แล้วเขาเลยคำนวณเป็นรายปีให้ว่าจะกลายเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่มันก็เลยออกมาเป็นพัน
อ๋อ อันนั้นเป็นความเข้าใจเขาอันนี้เราดูเริ่มต้นเนี่ยสัญญา2 มีนา 67เนี่ยเราทำสัญญาอย่างเงี้ยเราเป็นทนายเราก็ต้องคุยเรื่องหลักฐานนะ
อืม
เรื่องอื่นเราจะไม่พูดถึงก็คือร้อยละ15ต่อปี เพราะฉะนั้นเราไม่มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายเลย ไม่มีการคิดดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับแล้วก็เช็คนะครับ ตะกี้ทางคู่กรณีบอกว่าเป็นการเช็คค้ำประกันนะฮะสัญญาเขียนไม่ชัดครับ เช็คชำระหนี้เงินกู้นะภาษาไทยไม่ต้องตีความ นะ เวลามีคดีความก็ต้องเอาตัวนี้เราไปฟ้องร้องกันนะก็คือเช็คชำระหนี้ไม่ใช่ค้ำประกันนะครับ
อืม
นะข้อความชัดเจนครับลายมือเนี่ยผู้กู้ก็ฝ่ายคุณปูแล้วก็ฝ่ายผู้ให้กู้ก็ น้องลูกหมีแล้วก็มีนายวัฒนาเป็นพยาน นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าส่งกระดาษเปล่า ให้เขาเซ็นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เรามีไปไหนแล้วมือถือ
ไลน์อยู่ที่ต่อย
นะครับ
ค่ะ ไม่ได้เราเขียนไว้ให้เราเขียนเอกสารทั้งหมดเลยแล้วก็เราลูกหมีก็เซ็นคนที่หนึ่ง
เรา ครับ
พยานก็เซ็นคนที่สองแล้วเขาเป็นคนเซ็นคนที่สามค่ะมีหลักฐานค่ะ
ครับ ครับ
หมาย
ครับ
กระดาษใบนั้นคืออันนี้ใช่ไหมครับ
ถึงว่ามีพยานยืนยันชัดเจนใช่ไหมว่า
มีพยานยืนยัน
ครับ
ไม่เซ็น
พยานก็อยู่ค่ะ
กระดาษที่ลูกหมีส่งให้เขาเซ็นคือใบนี้ใช่ไหมครับ
คือใบนี้ป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
นี่ครับเนี่ยนะ ก็คือข้อความเดียวกัน
ข้อความเดียวกันแต่เราเซ็นก่อนไม่ใช่เป็นกระดาษเปล่าอย่างที่เขาพูดค่ะ
ข้อความเดียวกัน และส่งไลน์ให้เขาดูนะครับไม่ใช่กระดาษเปล่านะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ ตะกี้บอกว่ามีการ อะไรนะคิดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะเกินอัตราอะไรต่างๆอ่ะว่าทางเนี้ยเป็นฝ่ายเรียกดอกเบี้ยเราจะให้ดูเลยว่าคนที่เรียกดอกเบี้ยหรือคนที่เสนอดอกเบี้ยคือใครเอาดูเลยฮะยกตัวอย่าง นะครับนะ
กระดาษเพิ่ม อ๋อ
คนที่เสนอดอกเบี้ยก็คือฝ่ายของคุณปูถูกไหม
ค่ะทุกครั้งค่ะ
ทุกครั้งนะฮะ
ทุกครั้งค่ะ
นะการที่ลูกหนี้เสนอดอกเบี้ยนะครับ ไม่ว่าจะผิดกฎหมายจะมากกว่า115ต่อปีหรือไม่ไม่มีความผิดมีคำพิพากษาฎีกาแล้ว อันนี้คือหลักฐานนะฮะนี่ครับ นะฮะเห็นนะการคิดดอกอะไรต่างนี้อันนี้ที่ฝ่ายทางคุณปูอันนี้คุณลูกหมีเจ้าหนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรียกดอกเบี้ยเขาเสนอเองหมดทุกครั้ง มีนะนี่ฮะอันนี้ถือนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝ่ายของทางคุณปูนะเสนอดอกเบี้ย นะครับเพราะเขาต้องการที่จะได้เงินจากเราเขาเสนอหมดเราไม่ได้เรียกจะผิดต่อเมื่อเจ้าหนี้เรียกนะครับนี่ให้ความรู้ตามกฎหมายนะ ทุกอันมีหมดครับ เนี่ย ค่าน้ำมันรถกุ๊บกิ๊บยอดคืนกำไรต่างๆเขาจะเสนอหมดเพราะว่าเขาอยากได้เงิน นะครับ เขามีความประสงค์จะได้เงินจากเรานะฮะแล้วก็ นี่ครับ นะเราจะได้เท่าไหร่ยังไงเขาจะเป็นคนจัดให้เราหมด
อืม
เสนอมาเพื่อจะได้เงินจากเรา
อืม
นะลักษณะแบบนี้หมดนะครับ
แต่ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเป็นการร่วมลงทุนกันอันนี้ลูกหมีทราบไหมคะว่าเป็นการลงทุนอะไรยังไง
อ๋ออันนั้นสิ่งที่เขาพูดอะลูกหมีไม่ได้สนใจจริงๆเพราะว่าลูกหมีรู้อยู่แล้วว่าลูกหมีโอนเงินให้เขา
อืม
ในบัญชีเขาเวลาเคลียร์เงินกันก็แค่พี่ปูกับลูกหมี เขาจะเอาเงินไปทำอะไรก็มันเป็นเรื่องของเขาและลูกหมีก็เคยบอกแล้วว่าไหนคือเพื่อนพี่ปูหรือลงทุนอะไรหรือแชทอะไรก็ไม่ได้เคยให้เราดูก็มันเป็นเรื่องของเขาเราไม่ได้สนใจ
ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเพื่อนที่เขาบอกเลย
ไม่เคยเห็นค่ะ
เขาเคยบอกสักครั้งหนึ่งไหมคะว่าเงินที่เอาไปเนี่ยไปทำอะไร
อืม
เขาบอกว่าเขาไปลงทุนกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่เรารู้อยู่แล้วเราโฟกัสที่ตรงจุดคือเราเงินเราให้เขาให้พี่ปูไปพี่ปูก็มาคืนแค่นั้นเพราะเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาค่ะ
อืมอย่างวันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะจ่ายหนี้ที่เหลือได้แล้วก็เขาจะทำการที่จะฟ้องกลับในเรื่องของการทำให้เขาเสียชื่อเสียงหมิ่นประมาทใดๆอย่างนี้ลูกหมีว่ายังไงครับเรื่องนี้
ค่ะ ก็เอาเป็นเรื่องๆไปค่ะก็คือจ่ายให้หมดก่อนดีกว่าเพราะลูกหมีอ่ะจริงๆแล้วลูกหมีก็มียอดแค่ยอดที่บวกมานะคะติดเขาต้องให้เราอ่ะ1.8
อืม
ล้าน แล้วก็เขาคิดของเขาเป็น1.4 ล้านลูกหมีก็บอกเลยว่าอ่ะงั้นลูกหมีให้1.6 ล้านจะได้จบ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะให้1.6 ล้านหรือเปล่า
เขาบอกว่าดอกเบี้ยที่โอนให้ลูกพี่ลูกหมีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกำไรจากการขายสินค้าอันเนี้ยเราเคยได้ส่วนนี้บ้างไหมครับ
กำไรจากการขาย
คือมันเป็นเรื่องของเขาไงคะเพราะมันเป็นคำพูดของเขาลูกหมีไม่รู้จริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกลูกหมีโอนเงินให้พี่ปูพี่ปูก็ควรที่จะโอนเงินกลับในวันที่นัดแต่ละครั้งแต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าทุกครั้งมันโอนไม่ตรงแล้วมันก็เลื่อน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 ตลอด
อืม อืม
อืมอย่างดอกเบี้ยรายชั่วโมงที่เขากางให้ดูเมื่อกี้อะครับอันนี้มันเป็นข้อเสนอจากตัวเขาหรือว่าทางเราเป็นคนคิดครับ
ทุกครั้งเป็นข้อเสนอจากพี่ปูค่ะเพราะลูกหมีไม่ได้ไปทำอะไรเงินลูกหมีอยู่เฉยๆเขามาเสนอทุกอย่างเขาจัดการหมดเลยและดอกเบี้ยรายชั่วโมง
อืม
หลักฐานการโอนของลูกหมีก็มีมันไม่เป็นคำพูดแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นจริงรายชั่วโมงค่ะ
แล้วก็มีคลิปเสียงด้วยฮะ
แล้วก็มีคลิปเสียงลูกหมี
คลิปเสียงด้วยทุกครั้ง
ก็มีพร้อมนะคะ
มีหมด ครับ
แล้วการเริ่มต้นล่ะครับเพราะพี่ปูบอกว่าเหมือนพี่เข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือพี่ลูกหมีซะมากกว่าเหมือนการหางานให้เพราะพี่ลูกหมีเข้ามาขอความช่วยเหลือตรงนี้คือยังไงฮะ
อืม
ก็ไม่ใช่นะคะก็อยู่ลูกหมีก็ใช้ชีวิตของลูกหมีตีกอล์ฟกับลูกหมีแต่ถ้าพูดคุยกันทั่วไปอ่ะแน่นอนเราอยู่ในวงการบันเทิงเราก็พูดคุยแบบนี้ได้แต่ลูกหมีไม่ได้แบบไปกราบขอร้องเขาที่ต้องช่วยลูกหมีลูกหมีก็มีงานทำนักเรียนลูกหมีสอนเดินแบบมา20 ปีและนิสัยลูกหมีมีเท่าไหนก็สอนเท่านั้นแต่ที่เขาพูดเป็นเรื่องพูดคุยกันแต่ถ้าลักษณะการพูดของเขาทำให้ลูกหมีดูแย่ก็เรื่องของเขาค่ะ
อืมเมื่อกี้เขาฝากไว้ว่าเวรกรรมมีจริงแล้วก็เขาจะแบบ
อ๋ออันนี้แน่นอนค่ะเวรกรรมมีจริงแน่นอนค่ะคุณทำอะไรกับลูกหมีไว้ลูกหมีก็จะรับผิดชอบและคุณทำอะไรกับใครคนอื่นๆท่านอื่นๆรายอื่นไว้เดี๋ยวคุณก็ตามรับผิดชอบเช่นกันค่ะ
ดำเนินให้ถึง อืม อืมกังวลไหมว่าเขาจะฟ้องเรากลับในเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับกังวลไหมครับ
ก็
อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่คะก็ลูกหมีก็พูดตามความจริงทุกอย่างเพราะว่าลูกหมีเป็นผู้เสียหายอยากได้เงินคืนตามสิ่งที่พูดทุกอย่างค่ะก็รอดูค่ะ
ก็พร้อมสู้ใช่ไหมครับ
พร้อมสู้เนาะ
ก็อยู่กับอาจารย์เดชากับพี่กุ้งแล้วก็พร้อมค่ะ
พร้อมสู้ชูสองนิ้วหน่อย
อย่างเมื่อกี้พี่ปูพูดค่ะว่าเขาเหมือนจ่ายช้าแค่วันเดียวแล้วอยู่ๆก็เป็นโพลงเป็นข่าวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค อ่า
พี่จะดูเอกสารทั้งหมดไหมล่ะคะคำพูดหรือคลิปเสียงทั้งหมดไหมล่ะคะ
อืม อืม อืม
ว่ามันจ่ายช้ากี่วัน มันที่ลูกหมีบอกเลื่อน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 บันไดเลื่อนเนี่ยมันกี่แปลว่าช้าชั่วโมงเดียวหรือวันเดียวเหรอคะ เพราะว่าพี่ๆนักข่าวทราบอยู่แล้วซึ่งมัน ไม่ใช่อะค่ะ
บ่อยครั้งไหมครับในการที่ผลัดวัน
ผลัดวันเหรอคะ
ครั้งเดียวเลย
ก็ถ้าเกิดเดือนหนึ่งมัน30วัน6เดือนนี่รวมแล้วก็เป็นถือว่าเกินเป็นเลื่อนมาเป็นเยอะนะคะ
ก็คือไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอน
ไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนค่ะ
แสดงว่าบรรยากาศเมื่อกี้ที่เจอกันก็ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เจอกันครับ
ยังไม่ได้เจอกันค่ะ
เขายังไม่ให้เจอกัน แยกกันอยู่
ถ้าสมมุติว่าเขายืนยันที่1.4 ล้านล่ะคะ
ครับ
เราจะยังไง
ออกเหรอ
ก็ต้องพิจารณาก่อนอันดับแรกนะอันที่สองเนี่ยจะจ่ายวันนี้เลยหรือเปล่า
อืม
ถ้าจ่ายวันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาพิจารณา
คือถ้าสมมติว่าวันนี้1.4
นะ
ล้านก็คืออาจจะโอ็เคไหม
ก ต้องดูก่อนว่าเขามีเงินจ่ายหรือเปล่าวันนี้เราดูก่อน
เขาบอกว่ามีค่ะ
เขาบอกเขาพร้อมเขามี
มี
พร้อม
พร้อม
จ่าย
มี
มีเหรอ
มีค่ะมีเงิน
ค่ะ เราจะ
เหรอ
ถ้าจ่ายวันนี้จบไหมคะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปคุยเนี่ยตอนนี้ผู้กำกับรออยู่
อืม
พี่ลูกหมีพร้อมจบไหมคะถ้าสมมติว่า
ไม่อยาก
พอจ่ายเงินก้อนวันนี้
จ่ายวันนี้เลย
ฮะ
จริงๆอ่ะลูกหมี ที่ลูกหมีทำราคามาที่บอก1.8 ล้านน่ะถ้าเกิดแฟร์นักเลงกันพอนะคะ
พบกันครึ่งทาง
แล้วก็พบกันครึ่งทางต้อง1.6
ครึ่งทาง
ล้านค่ะ
อืม1.6 ล้านจบสวยเลยไหมครับ
จบดีมากเลยค่ะ
ยังมองหน้ากันติดไหมคะพี่ลูกหมี
อ๋อมองได้อยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเรื่องเป็นเรื่องๆไปอะค่ะทุกอย่างก็จบเป็นวันๆไปลูกหมีก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าอาจจะมีความคิดของเขาหรือวิธีการของเขาซึ่งก็มันเป็นเรื่องของเขาแล้ว แล้วลูกหมีก็เป็นเรื่องของลูกหมี ถ้าจบที่ล้านหกก็โอเค แล้วก็ใช้ชีวิตกันต่างคนต่างอยู่ได้เลยค่ะ
อ่ะโอเค
แต่เขาบอกว่าพร้อมจ่ายแต่คือสิ่งที่เราออกมาพูดอะมันทำให้ครอบครัวเขาเสียหาย
ค่ะ
นามสกุลเขาเสียหาย
เอาจริงๆ ถ้าดูจากในข่าวต่างๆอ่ะลูกหมีไม่ได้พูดอะไรถึงนามสกุลหรืออะไรต่างๆนะคะ ลูกหมีพูดเรื่องราวที่ลูกหมีเจอ และเหตุการณ์ที่ลูกหมีเจอ หรือว่าลูกหมีจะไปเนปาลนั่นคือสิ่งที่ลูกหมีไปเนปาลแล้วหมีทำให้หมีพ้นทุกข์หรือมีความสุข นั่นก็คือการกระทำของหมีมันเป็นเรื่องของลูกหมี ซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเรื่องของเขาที่เขาจะพูดอะค่ะ
คือยืนยันว่าเงินที่ทางคุณปูเอาไปเป็นการกู้ยืมไม่ได้ร่วมลงทุนถูกต้องอยาก
ไม่ได้ร่วมค่ะ ไม่ได้ร่วมค่ะ
คือร่วมลงทุนมันต้องมีการตกลงกันว่ากำไรขาดทุนยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะโดยหลักกฎหมายนะเช่นลงทุนเท่านี้กำไรใครลงอะไรยังไงและกำไรขาดทุนอะไรไม่มีครับแล้วก็ตะกี้ที่พี่ประมาณเอามาพูดเนี่ยที่มีเขาเรียกอะไรชาร์ตไง
อืม
ใช่
ชาร์ตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสัญญากู้นี้เลยนะ
อืม
มันเป็นเรื่องการกระทำที่ก่อนหน้านี้ซึ่งมีการกู้เงินกันประมาณกี่ครั้งเนี่ย
ก็
30 ครั้งหรือเปล่า
เกินค่ะ
เกิน30 ครั้งมันกู้กันหลายครั้งแล้วพี่ประมาณพูดกับสัญญาเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเหตุการณ์ตะกี้ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ เป็นเหตุการณ์ก่อนวันที่2 มีนา 67ไม่ได้เกี่ยวกับสัญญากู้ที่มาแจ้งความที่นี่เลยนะครับ ครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุย
ะ อีกรอบนึงอันนี้คือเจอหน้ากันหรือว่า
ได้ ต้องคุยแล้วเดี๋ยวต้องคุยก่อน
ยัง เดี๋ยวต้องไปคุยกันถ้าคุยกันจบแล้วเจอ
เมื่อกี้ผ่านตัวกลางเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อผ่าน
ตะกี้ผ่านเขาเรียกไอ้พนักงานไกล่เกลี่ย